คลิปนี้ต้องดูเอกนิษฐ์ซ้อมยิงสุดคม พร้อมโชว์ฟอร์มแจ่มตอนซ้อมต่อหน้าโค้ชอุราวะ แต่เจ้าตัวยืนยันต้องปรับอีกพอสมควร ด้านมิวซังพร้อม support เจ้าบุ๊กเต็มที่เกิดขึ้นได้ยังไงติดตามในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยคลิปนี้ยังคงเกาะติดความเคลื่อนไหวของน้องบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญาในการมาค้าแข้งในเจลีกกับอุราวะเรดไดมอนด์กันอีกหนึ่งคลิปนะครับ ก็ฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์ และกด Subscribe กับ channel ต้องซุยกันด้วยถ้าชอบคลิปนี้นะครับ พูดถึงน้องบุ๊กกันหน่อยนะครับ ก็ยังคงฝึกซ้อมอย่างเข้มข้นกับอุราวะเรดไดมอนด์ในฐานะนักเตะใหม่นะครับ อย่างที่ทราบว่าอุราวะเนี่ยเพิ่งจะลงเล่นฟุตบอลเจลีกในนัด Friday Night ด้วยการเปิดบ้านเอาชนะนาโกย่าไปได้ด้วยสกอร์1-0เนี่ยเกมนี้เอกนิษฐ์ยังไม่พร้อมลงสนามนะครับ เพราะว่าเพิ่งมาอยู่กับทีมได้ไม่นาน แล้วก็ที่สำคัญการลงทะเบียนเพิ่งจะเสร็จสมบูรณ์ไปแบบสดๆร้อนๆนะครับ ก็ยังต้องรอเวลายังต้องใช้เวลาปรับตัวอยู่นะครับ เพราะว่าเขาเพิ่งฝึกซ้อมกับทีมได้แบบเต็ม session เนี่ยแค่ 2 ครั้งเองนะคุณผู้ชมก็เลยยังไม่มีชื่อในเกมล่าสุดนะครับ และน้องบุ๊กก็เดินทางไปให้กำลังใจเพื่อนร่วมทีม แล้วก็ไปดูเกมนี้ที่ไซตามะสเตเดียมนะครับน้องบุ๊กนี่ตื่นเต้นแล้วก็อยากจะลงไปช่วยทีมแล้วนะครับ ถึงแม้ว่าอุราวะจะมีโปรแกรมแข่งแต่คนที่ไม่มีชื่อในเกมที่ชนะนาโกย่าเนี่ยทางทีมงานอุราวะก็จัดโปรแกรมซ้อมให้ปกตินะครับ ซึ่งสกอร์ซ่า head coach เนี่ยเขามาคุมฝึกซ้อมด้วยตัวเองเลยนะ ก่อนจะไปคุมทีมแข่งอีกทีในช่วงเย็นเรียกได้ว่าโหทำงานหนักมากสำหรับสกอร์ซ่า head coach ของอุราวะนะครับ ฝึกซ้อมในวันนี้ของเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญาเนี่ยก็ซ้อมแบบหนักเหมือนเดิมนะครับ ก็ซ้อมกับพวกชินโซโคโดกิยูจิฮิราโนะอเล็กชักฮิโรกิอาเบะที่ไม่มีชื่อในเกมที่ผ่านมานะครับก็ซ้อมเข้มข้นอ่ะมีนักเตะซ้อมประมาณ10กว่าคนด้วยกัน แต่ก็ซ้อมแบบแน่นมาก มีทั้งเล่นมินิเกมนะโอ้โหอันนี้ก็เล่นแบบยืนตำแหน่ง position ซึ่งเท่าที่ดูเนี่ยบุ๊กยังต้องใช้เวลากับการเล่นแบบนี้อยู่พอสมควรเพราะมันยากเหมือนกันนะไม่ใช่ง่ายๆ แล้วก็มีเล่น small size เล่น small size นี่น่าสนใจโอ้โหเล่นได้สนุกมากสำหรับอุราวะเรดไดมอนด์ผมไปยืนดูอยู่นะครับเขาให้ดูได้โอ้แล้วเขาจริงจังมากนะบุ๊กเนี่ยเล่นกับพวกชินโซโคโดกิ ฮิโรกิอาเบะตัวทักษะสูงทั้งนั้นเลยนะครับแล้วปรากฏว่าเฮ้ยตอนเล่น small size เนี่ยน้องบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญาเนี่ยเอาตัวรอดได้ดีครับคุณผู้ชม สามารถที่จะเล่นกับเพื่อนร่วมทีมได้ และที่สำคัญบุ๊กเนี่ยทำไป 2 ประตูนะจากลูกโหม่ง 1 ประตูแล้วก็ลูกยิง แล้วก็ทำไปอีก1แอสซิสต์ก็ถือว่าเฮ้ยโอเคเลยต่อหน้าสกอร์ซ่าในการเล่น small size นะแต่ก็ยังมีจุดที่ต้องปรับเลยคือการจ่ายบอลที่อาจจะมีพลาดอยู่แล้วก็การลงมาช่วยเกมรับที่ยังต้องใช้เวลาในการเข้าใจเกมเท่าที่ผมดูนะครับซึ่งก็เข้าใจได้เพราะว่าน้องบุ๊กเพิ่งมาเองนะคืออย่างต่ำเนี่ยนักฟุตบอลใหม่ของเจลีกกว่าจะได้ลงเล่นเนี่ย ต้องใช้เวลา 2-3 สัปดาห์นะถ้าคนคนนั้นไม่ได้แบบเทพจริงๆแบบกลับมาจากยุโรปเนี่ยก็ใช้ 2-3 สัปดาห์หมดนะครับซึ่งบุ๊กก็เป็นอย่างนั้นต้องใช้เวลาปรับนะครับซึ่งการฝึกซ้อมก็ยังคงหนักเหมือนเดิมนะอากาศค่อนข้างร้อนด้วยแต่บุ๊กก็สู้เต็มที่นะครับ ไม่กลัวอะไรแล้วก็สู้มากๆเพราะเขาอะอยากจะปรับตัวให้ไวที่สุดคือตอนนี้บุ๊กต้องปรับคือเรื่องของความเข้าใจเกมแล้วก็เรื่องของความฟิตที่ด้วยการที่บุ๊กอะมาในช่วงที่ปิดฤดูกาลไงในส่วนไทยลีกปิดฤดูกาลเจลีกมันเตะกันอยู่เพราะฉะนั้นความฟิตมันก็ต่างกันใช่ไหมบุ๊กก็ต้องยกระดับความฟิตของตัวเองไปให้เท่าถึงจะได้รับโอกาสลงเล่นซึ่งตอนนี้พอซ้อมเสร็จบุ๊กก็วิ่งกับพี่มิวต่ออยู่ตลอดนะครับแล้วพอหลังจบ session การฝึกซ้อมเนี่ยน้องบุ๊กก็ ถูกทีมงานอุราวะ จับการซ้อมประจำเลยคือฝึกยิงประตูอุราวะเน้นให้บุ๊กทำจุดนี้มากก็ยิงน้ำหนักบอลอะไรดีขึ้นกว่าช่วงแรกมากสำหรับน้องบุ๊กแล้วก็ยิงเข้าไปหลายลูกเลยซึ่งผมเก็บคลิปน้องบุ๊กยิงประตูมาฝากคุณผู้ชมก็ดูกันยาวๆเลยนะครับนี่ครับดูกันหน่อย
โอ้โฮ สวยช็อตนี้ อื้อฮือ
เป็นยังไงบ้างก็มียิงเข้าก็เยอะยิงออกก็เยอะ ก็ปนเปกันไปแต่น้องบุ๊กตั้งใจจริงๆนะมาสังเกตมาสัมผัสได้คือเขามุ่งมั่นทุกเส้น section ในการฝึกซ้อมเพราะเขารู้ว่าการมาที่นี่เนี่ยมันไม่ได้ง่ายๆได้โอกาสมาแล้วเขาต้องไขว่คว้าอย่างเต็มที่เพื่อที่จะได้อยู่เจลีกต่อยาวๆนะครับซึ่งทุกคนก็พร้อม support น้องบุ๊กผมให้กำลังใจแฟนบอลชาวไทยให้กำลังใจและหนึ่งคนที่จะเป็นคนที่ช่วยน้องบุ๊กได้เยอะก็คือพี่มิว อดีตล่ามพี่อุ้มพี่เจปัจจุบันมาทำงานอยู่กับน้องบุ๊กที่อุราวะเรดไดมอนด์พี่มิวคอยช่วยคอย support บุ๊กทุกอย่างและพี่มิวเนี่ย เขาอย่างที่บอกว่าเขาไปทำงานกับหลายทีมเนี่ยทั้งมารินอสฟอนตาเล่โกเบอุราวะทีมใหญ่ทั้งนั้นเนี่ยเขาก็รู้ว่าจะต้องมีวิธีการไงให้นักเตะไทยได้ปรับตัวซึ่งพี่มิวก็ชื่นชมน้องบุ๊กว่าเป็นนักเตะที่ทัศนคติดีทักษะดีแต่ที่บอกว่านักเตะไทยมาเล่นเจลีกช่วงแรกไม่ง่ายก็ต้องปรับไปตาม step แต่เขาเชื่อมั่นว่าถ้าบุ๊กปรับตัวได้โอกาสลงสนามมีแน่นอนและเขาก็พร้อม support บุ๊กเอกนิษฐ์อย่างเต็มที่เพื่อให้ไปถึงฝั่งฝันได้เล่นเจลีกได้ลงเป็นตัวจริงซึ่งเขาจะพยายามอย่างเต็มที่เหมือนตอนที่ทำงานกับพี่อุ้มพี่เจพี่มิวก็เป็นคนน่ารักอยู่แล้วก็พร้อมช่วย support กันและกันนะครับเป็นมิตรภาพที่ดีนะ ก็อยู่กัน2คนไม่น่าห่วงช่วยกันได้แน่นอนผมการันตีแล้วตัวบุ๊กเองอย่างที่บอกว่าเขามุ่งสมาธิไปที่ฟุตบอลล้วนๆเขาก็น่าจะ ผมว่าลุ้นเบียดแย่งตำแหน่งในทีมสนุกอะและการแต่อย่างที่บอกว่าทุกอย่างมามันก็ขึ้นอยู่ที่การปรับตัวแล้วการฝึกซ้อมต่างๆนะครับคุณผู้ชมอะแล้วก็มีพูดกับน้องบุ๊กมาด้วยมาฝากกันว่าความรู้สึกของน้องบุ๊กตอนนี้เป็นยังไงซ้อมยังไงบ้างคิดว่าตัวเอง เล่นได้ดีแค่ไหนไปฟังกันครับ
ก็วันนี้ก็ ซ้อม ซ้อมเพิ่งเสร็จครับ แล้วก็ มีแต่พวกที่ไม่มีชื่อแข่งในวันนี้ครับที่ซ้อม
Stage แรกที่เรา เข้าไปวันนี้เป็นไงบ้าง
ครับก็ วันนี้ก็ warm up ก่อนครับ แล้วก็ passing แล้วก็มา เล่นมินิเกมครับ แล้วก็ small side game
ตอนมินิเกมเนี่ย ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยว่า ตอนเล่นเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ครับผมมินิเกมก็แบ่งเป็น2ทีมครับ ทีมละ4คนแล้วก็มีตัวฟรี2ตัว ก็ ทีมหนึ่งก็ pass ให้ได้8 pass ครับ แล้วก็ค่อยยิงประตูเล็กครับ ตรงกลาง4ประตู แล้วก็อีกทีมหนึ่งก็ ถ้าตัดบอลได้ก็ยิงประตูใหญ่
เราผลงานของเราเป็นไงบ้างถ้าให้เรา ประเมินผลงานตัวเองในมินิเกม
ครับผมก็ <laughs> คิดว่าก็ต้องปรับอีกเยอะครับ
อือฮึ ยากง่ายยังไงบ้างที่เราเจอมาในมินิเกมวันนี้
ก็ถือว่ายากนะครับ เพราะว่าผมเจอเพิ่งเจอแบบว่ารูปแบบการซ้อมใหม่อะไรเงี้ยครับก็ต้องปรับกันต่อไป
อือฮึคิดว่าเราทำดีถ้าคิดเป็นคะแนนเนี่ยคิดว่าให้ตัวเองเท่าไหร่
มินิเกมครับหรือว่า
ใช่มินิเกม
ถ้าเต็ม10ก็7แล้วครับพี่7ประมาณ7
อือฮึแล้วทีนี้พอไปเล่น small size เป็นไงบ้างบรรยากาศตอนเล่น small size
ก็อย่างแรกเลยก็ร้อนมากครับอากาศวันนี้ <laughs> ก็ถือว่า ทำได้ดีครับ
อือฮึ ยากง่ายยังไงบ้างในการเล่น small game วันนี้
ถามว่ายากไหมก็ไม่ยากก็ปกติครับก็แบ่ง ก็เล่นยิงประตูนะครับ สมมติ
อือฮึเจอผู้เล่นญี่ปุ่นแบบจริงๆจังๆในครั้งนี้รู้สึกไงบ้าง
ครับผมก็ คนญี่ปุ่นเขาเต็มที่แล้วครับเราก็ต้องเต็มที่แล้วก็ ใส่ให้เต็มที่ใส่เต็มที่แล้วก็ต้องโชว์ผลงานออกมาให้ดีที่สุด
เหมือนดูเมื่อกี้ผลงานจะมียิง2 assist 1รู้สึกไงบ้าง
ก็ดีใจครับที่ทำผลงานได้เลยครับก็ แต่ก็ต้องปรับอีกเยอะครับ
อือฮึ เล่น small size ที่นี่กับตอนเล่นที่ไทยเนี่ยแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหน
ถือว่าไม่ค่อยแตกต่างครับแต่ว่าเป็น เขาเรียกว่าความเข้มข้นในการฝึกซ้อมมากกว่าที่แตกต่าง
อือฮึ ดูจากสภาพของบุ๊กแล้วตอนที่เล่นเนี่ยคือเหมือนแรงหมดไปเลยเป็นไงบ้างตอนนั้น
ครับผม ก็ต้องปรับเรื่องพละกำลังให้มากกว่านี้ครับให้เพิ่มขึ้นกว่านี้
อือฮึ ซ้อมยิงประตูเป็นไงบ้างเอ่ย
ครับผมก็หลังซ้อมก็เขาก็แยกไปยิงประตูนะครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีสำหรับผมนะครับก็จะได้ทำให้เราได้พัฒนา ตัวเองในเรื่องของการจบสกอร์
อือฮึ
คลิปนี้ก็ประมาณนี้ใน channel ต้องซุยนะครับ ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ ที่สำคัญก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับ channel ต้องซุยกันด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องพนุวัฒน์นะครับ คลิปนี้ไปก่อนและที่สำคัญขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดี อย่างเกรเน่กาโนล่าบาพัทนะครับ มี 2 รสชาติให้เลือกทานรสคุกกี้ช็อกโกแลตชิพและรส cookie and cream ซื้อกันได้ที่ 7-Eleven ทุกสาขา คลิปนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ